สวัสดีค่ะ พบกับช่องเศรษฐีดูใบนะคะ วันนี้เราจะมาดูหัวน้อง บดินทร์เดชากันนะคะ ว่าเราเลี้ยงมาขนาดนี้ นะคะ น้องจะมีหัว อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
แค่ไปเอาไข่ไก่มา ไข่ไก่มาเทียบกับหัว ที่เขาทำ เวลาเขาทำคลิปอะ
มาดูกันนะคะ อุ้ยดินน้อง
เหรียญ
ไข่ไก่
แน่นมาก ต้องมาดูกันดินน้องแน่นมาก
เยอะแยะตลอด
ดูความอวบ รอรถ
ดินน้องแน่นมากนะคะ
พูดดังๆ
โอ้
เฮ้ยทำไมเขาทำ
เขาก็ทำได้ดีมาก ดูดิ
เออ ข้างล่างเหรอ
พูดดังๆ
โอ้เดี๋ยวนะคะ พูดดังๆเหรอ
ก็ไม่ได้ยินอ่ะ
มาถือนี้ให้หน่อยค่ะ ถือสายยางให้หน่อย โอเค
ไอคิงฟังอ่ะ
อ้าย จบค่ะ อ้าย
ไม่
เขาไม่มีหัว เขาเป็นใบ ดูดิหัวเขาไม่มีเลย
นี่ไง
หัวเขานิดเดียวเองเนี่ย
ก็บอกเขาเดียวมีหัว
เพิ่งขึ้น
ขยับกล้องมา
มีหัวนะคะ
ขยับกล้องมา
เพิ่งมีหัวนะ
ให้เขาดูหัว
นี่ค่ะ
ขยับมา
น้องมีหัวเท่านี้นะคะ แต่ใบน้องสวย หัวก็เลยไม่ค่อยลงหัวนะคะ ให้เอากระมังมาใส่หน่อย โอเค ปิดคลิปก่อน แล้วค่อยต่อ ปิดคลิปก่อนค่อยต่อ สวัสดีค่ะ เรามาดูหัวจอมทัพกันต่อนะคะ ว่าต้นขนาดนี้หัวจะขนาดไหนนะคะ ข้างล่างคือมีหัว
อันนี้ต้นผู้ชายใช่ไหม
ข้างล่างตัวมีหลอด ตัวมีหลอด
ทำไมแม่
หัวใหญ่มาก
หัว
ดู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 
อันนี้ทุกคนดูหัว ต้นนี้เขาบอกว่ามีหัวแน่นอนร้านรับประกันนะคะ
ไม่มีหัวเอามาคืนนี่
นี่
อืม
มองเห็นไหม หัวใหญ่มาก ใหญ่มากๆใหญ่มากใหญ่มากๆ ต้นนี้คือต้น จอมทัพ
ต้นจอมทัพครับ
ต่อมาเรามาดูจอมทัพอีกต้นกันค่ะทุกคน ร้านอันนี้นะคะ เราไปดูได้ในช่องเศรษฐีดูไบ มันเป็นคลิปที่เราไปอยุธยา EP 2 นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าไปซื้อที่ร้านไหนก็ไปดูได้เลยค่ะ
น้องใบสวยไงก็เลยไม่ค่อยลงหัวเท่าไหร่ แต่นี้เขาปลูกมานานแล้ว นี่ เท่ากับไข่
นี
ไหม
่
นี่นะคะ
อันนี้คือ
หัวน้อง
เปรียบเทียบกับไข่เนาะ
เนี่ยค่ะต้นนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก จอมทัพนะทุกคน
ยกทุบลงต้นนั้นมาให้แม่หน่อยลูก
ส่วนนี้ก็จอมทัพเหมือนเดิม
อันนี้มีสองต้นสักน่าจะสามต้น
น้องใบสวยไง มันก็เลยแบบว่าไม่ลงหัว น้องใบสวยมาก ไม่ค่อยลงหัวแต่ว่ามันปลูกมานาน
ไปดู
เรามาดูหัวอีกต้นกัน
ตัวนี้ไม่มีหัว
ฮะ
ก็สมบูรณ์มากนะ
ไหนเขาบอกว่ามีไง
ตัวนี้เป็นอย่างเงี้ย หัวน้องน่าจะถูกอะไรตัดมาเนี่ย
อ๋อแล้วไหนเขาบอกว่ามีเขา
เฮ้ยเขาไม่ได้คือเขาไม่ได้มีการทำผ่าหัวแล้วหัวน้องอ่ะมันเละเองโดยธรรมชาติ
อ๋อ
เนี่ยบอนจะเป็นอย่างเงี้ยเลยเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
หัวน้องเละ
ปุ๋ย
ปุ๋ยหรือไข่
ปุ๋ย
ปุ๋ยแม่
อุ้ย
น้องเละ
ดูสิ
หัวมันเปื่อยอ่ะเหมือนมัน
อ่ะ
ใช่
แสดงว่าอยู่นานเหรอ
อยู่นานมากเนี่ยหัวโอ้ย
เสียดาย
อยู่นานจนมันเปื่อยนะทุกคนตามธรรมชาติของบอนสี
ไม่น่าล่ะ โอ้แต่น้องใบสวยมากแต่น้องแทบไม่มีเนื้อ หัวที่จะเลี้ยงเขาเลยอ่ะ ถือไว้ให้แม่หน่อยลูก
โอ้ยโดนยอดมาแล้วเนี่ยหักเลย
น้องสวยจริงนะใบอ่ะ น้องสวยมากเลยค่ะแต่เหมือนกับว่าหัวเนี่ยไม่ได้มีการ
เหมือนเขาผ่า
ภายใน6 เดือนถึง1 ปีอ่ะเราต้องดูหัวบอนด้วยนะคะถ้าเราไม่ดูหัวบอนเราก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ละค่ะ
โอ้ยหักเลยเนี่ย
เราก็จะเกิดแบบนี้ค่ะ หัวน้องเปื่อย
โดนผ่ามา
เหมือนถูกการผ่าตัดหัวไหม
อืมเหมือนผ่ามา สองชิ้นเนี่ย สองต้น
ไม่ใช่ผ่า ถ้าผ่าแล้วจะเป็นผ่าที่เหมือนกับ ธรรมชาติอ่ะมันธรรมชาติมากแล้วถ้าผ่ามันจะไม่แบบนี้
อืมตรงนี้เหมือนโดนตัด
ไม่จอมเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร
แต่น่าจะเลี้ยงนานแล้วออกดอกแล้วอะ
เหมือนที่แม่บอกว่าที่ว่ามันมีดอกแต่มันจะไม่ค่อยมีหัว
ถ้ามีใบมันจะไม่ค่อยมีหัวมาก ถ้าเราคิดจะเลี้ยงเอาหัว เราก็ต้องค่อยๆตัดใบมันออกบ้าง เพื่อที่เขาจะได้ลงหัว
เหมือนไม้จอ
ตัวนี้น่าจะเป็นไม้จอ
เหมือนเขาตัดไปอะไร
แม่ขอต้นฮกหลงเลยค่ะ ฮกหลงนะคะฮกหลงกระถางฮกหลงอ่ะ
ต้น